สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะ คุณลุงคุณป้าทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะใครที่มีนะครับนี่ด้านด้านด้านนี้นะผมชี้ชี้ถูกไหมเนี่ยนะด้านนี้แล้วกันอ่ะเอาด้านนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เรียกว่าเหรียญพระปิดตาพังพระกาฬนะครับ ประวัติเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าจัดสร้างปี สามสิบ หรือ สามสิบสอง แต่เอาเป็นว่านะ ถ้าใครมีนะครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า นะครับ แปด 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 นะ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ย้ำอีกที ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ mark M A R K หก หก ตัวนะครับ มีเหรียญแบบที่ผมต้องการนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อนะครับ มาขายผมได้เลยนะ ยินดีรับเช่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหลายคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย เออแต่เดิมเนี่ยนะจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็เล่นกัน ผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ราคาลงมาเยอะนะครับ ใครมีนะพระผงนะครับ ที่เป็นจตุคามรามเทพเนี่ย ก็สามารถนำมาขายผมได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ แบบนี้ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อรับเช่านะครับ แต่ราคาเนี่ยอย่าไปเทียบนะครับ เมื่อในอดีต ในอดีตเนี่ยแพงมาก ปัจจุบันเนี่ยราคาเล่นหาลดลงมาเยอะนะครับ ใครมีก็ติดต่อมาขายผมได้นะ ยินดีรับซื้อรับเช่าถึงที่นะ ต้องบอกก่อนนะครับ นี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มีราคาเล่นหานะ แต่วงการตอนนี้ความนิยมอาจจะ drop ลงมานะครับ นี่แบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ ส่วนนะครับแบบนี้จะเป็นเนื้อโลหะนะครับ ในวงการจะเรียกว่าลายเสือนะ เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับ แบบนี้จำให้แม่นนะ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบว่าพระผงรุ่นที่แบบว่าไม่ได้เหมือนอย่างนี้นะ ราคาเล่นหาไม่เท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าเหมือนแบบนี้ เอามาขายผมได้เลยนะครับ มีเนื้อทองคำด้วยนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าพระปิดตาพังพระกาฬนะครับ หรือพญาพังพระกาฬนะ เป็นพระที่เรียกว่าสายใต้นะครับ สายคำว่าสายใต้เนี่ยคือเป็นพระที่กำเนิดจากภาคใต้นะครับ ใครมีนะ สามารถนำมาขายผมได้นะ ยินดีรับรับซื้อรับเช่านะ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างจำให้แม่นนะครับ นี่ใครมีเนี่ยรับเงินสดจากผมได้เลยนะ ยินดีรับเช่ารับซื้อนะครับ แล้วก็เหรียญสแตมป์แบบนี้นะครับ ได้เลยนะนี่เหรียญสแตมป์นะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ รับเช่ารับซื้อนะครับ นี่ให้ดูนะนะครับ นี่ชัดๆกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับ ใครมีนะแบบนี้นะครับนำมาขายนำมาแบ่งปันผมได้นะ ยินดีรับเช่ารับซื้อนะครับ ราคาถูกใจเป็นไปได้เนี่ย ผมรับเช่าถึงที่นะครับ คุยง่ายนะ พร้อมนะครับ พร้อมบริการพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวจะเห็นว่าเฮ้ยคุณมาร์คคุณมาร์ครับเช่าแต่โสธรกรมตำรวจนะผมอยากจะบอกว่าพระเครื่องอื่นๆที่มีมูลค่าในวงการนิยมเล่นหาผมยินดีรับเช่าหมด นะครับพระเครื่อง ของเก่าของสะสมเครื่องเงินนะครับธนบัตรทองคำเอ่อพูดผิดนะเหรียญนะครับเหรียญราชการเหรียญทองคำนะครับพระทองคำ นะครับเครื่องรางมีดหมอนะครับกุมารทอง เหล้าเก่าวายเก่ากระเพาะปลาเก่าโสมเกาหลีโสมกระป๋อง นะครับได้หมดเลยนะครับผมยินดีรับเช่านะ นี่นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับพระเครื่อง นะครับ นี่ ยุคนี้นะผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรแบบว่านะครับเปลี่ยนเป็นเงินสดนะได้เทียบเท่ากับพระเครื่องแล้วนะพระเครื่อง เอ่อเขาเรียกว่าถูกรุ่นนะครับถูกพิมพ์ถูกเนื้อแท้เนี่ยมีราคาหมดนะครับนี่ ใครมีติดต่อมาขายผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะอยู่ นะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับภาคใต้ภาคเหนือได้หมดเลยอีสานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไปบ่อยมากนะครับนี่ นะครับหรือใครจะอยู่ใกล้ผมนะครับโซนนครปฐมโซนสุพรรณมีพระเครื่องนะครับของเก่าของของสะสม เรียกใช้ผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับสู้ราคาสุดใจถ้าสวยแล้วเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ นี่ นะครับพระเครื่องนึกถึงเราได้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆมีนะครับผมให้ดูเนี่ยเพื่อนะครับว่าเอ้ย โอเคนะ อาจจะไม่รู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเล่นหานะครับแต่เอาเป็นว่าผมเนี่ยนะนำภาพนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะเผื่อเฮ้ยคุณมาร์คผมคุ้นๆนะที่บ้านมีอยู่บนหิ้งคุณพ่อนะอาจจะเป็นคุณพ่อแล้วนะครับปีสองห้าสามศูนย์ถึงสองห้าสามสามนะครับซื้อเช่าไว้เก็บไว้ นะครับคุณมาร์คประกาศรับซื้อว่ามีราคานะครับ เอามาขายได้ไหมนะครับได้นะครับทักหาผมได้เลยแอดไลน์นะครับไลน์เนี่ยทักหาผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะท่านไหนมีพระเครื่องกิ้งกลางนะครับหาเราได้เลย นะครับนี่ นะครับแต่ก่อนนะผมอยากจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีลูกค้าเฮ้ยคุณมาร์ค พี่ไม่รู้นะเห็นคุณมาร์คบอกว่ารับเช่าพวกพระเครื่องพี่อยากให้ดูว่าเนี่ยโหเช่าเป็นร้อยองค์เลยนะครับแล้วผมก็ดูนะให้ลูกค้าเขาถ่ายรูปมาแล้วก็เลือกจิ้มนี่นี่นี่นะครับก็ปรากฏว่าได้เงินเป็นแสนเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากมี moment แบบนั้นเนี่ยลองถ่ายรูปนะครับอย่างที่ผมบอก ถ้ามีพระเครื่องเยอะไม่ว่าจะเป็นร้อยเป็นพันเอาเป็นว่าคุณมีเยอะแล้วกันนะครับคุณเรียงอาจจะสัก เอ่อสิบชุดนะครับถ่ายรูปแก๊กมาหาผมนะครับอีกสิบชุดถ่ายรูปมานะครับผมเชื่อว่า ใช้เวลาไม่เยอะนะครับไม่ต้องกลัวมีพระเยอะก็ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วผมจะดูให้นะครับรับรองว่านะครับจากประสบการณ์เนี่ยเราสามารถนะไม่ได้คุยไม่ได้โมนะเราสามารถจิ้มได้องค์นี้องค์นี้มีราคานะครับไม่ต้องตกใจนะครับเราเนื่องด้วยนะครับเราเช่าหามานานแล้วดังนั้นเนี่ยพระเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ว่าองค์ไหนมีราคามีมูลค่าบางทีเนี่ย โอ้โหวางไว้ร้อยเมตรโอ้ร้อยเมตรจะไกลไปวางไว้สัก เอ่อสักห้าเมตรแล้วกันนะครับเห็นกล่อง เห็นแค่กล่องนะก็จิ้มได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยมีราคานะครับ ขนาดนั้นเชียวนะเพื่อนๆ โอเคนะก็ฝากเพื่อนๆนะคลิปนี้ใครมีพระเครื่องปิดตาพังพระกาฬนะครับปีสามศูนย์ สามสองนะก็ว่ากันไปนะครับเอาเป็นว่ารูปลักษณะแบบนี้นะครับทักหาผมได้เลยเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีนะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด แปดนะครับแอดไลน์ แอดไซน์ Mark M A R K หก หกตัวนะครับเพื่อนๆมีพระเครื่องของเก่าของสะสมที่คิดว่ามีมูลค่านะครับอย่าปล่อยนะฮะให้มันสูญเปล่าโดยเปล่าประโยชน์นะครับมาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือจะไปใช้จ่ายลงทุนอะไรต่างๆนานาได้หมดนะครับก่อนที่ นะครับมันจะสาบสูญนะสูญหายผมเห็นหลายคนนะเก็บไว้ที่บ้านปรากฏว่า เอ่อลูกบ้างเอาไปปล่อยแบบว่า ปล่อยขำๆนะองค์ละสิบบาทยี่สิบบาทนะบางทีนะครับพระที่อยู่ที่บ้านท่านเนี่ยอาจจะมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ได้นะครับลองส่งหาเราดูนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆมีพระเครื่องอย่าลืมนึกถึงผมนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ